สวัสดีค่ะ เจอกันกับนิกอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็อากาศดีนะคะ บรรยากาศของประเทศนิวซีแลนด์ก็ประมาณนี้จ้า ทางที่จะไปส่งลูกไปโรงเรียนนะคะ วันนี้มีภารกิจหลายภารกิจนะคะ ต้องพาลูกมาว่ายน้ำช่วงเช้านะคะ ไปส่งไปโรงเรียน แล้วก็วันนี้ต้องไปซื้อผักมาใส่ที่ร้านนะคะ แล้วก็ต้องไปรับหมูนะคะที่ออเดอร์ไว้นะคะ ตอนนี้ก็ถึงโรงเรียนพี่เนแล้วนะคะ ก็มาส่งลูกนะคะ ก็ส่งลูกเรียบร้อย แล้วก็แอบไปที่คาเฟ่นะคะ ไปดื่มกาแฟนิดนึงนะคะ แล้วก็มีแซนด์วิชอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ก่อนที่จะต้องไปทำภารกิจต่างๆของวันหยุดวันนี้นะคะ จบสิ้นนะคะก็คือต้องเอารถไปล้างด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ล้างเองเนาะ ก็ใช้เครื่องล้างนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ไปสโนว์มานะคะ ก็ยังไม่ได้ล้างรถเลย ก็จบประมาณนี้จ้าวันนี้